บทที่6เอวัเมสุตังเอกังสมยยังพควาคารานะสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคทายเยตาะรโคภะวะพวัคว,วาปัจจะวัคคิเยพิกขุอามันเตสิเท е วะเมพิกเวอัตตาปัพพะชิเตนะ วิตพาโยจายังกาเมสุกามาสุขังนิกายุโนโคฮิฮนคคมโมโปธุชนิโกอนาริโยอาตถะอนะัตถะสันหิโตโยจายังอัตาริอัตาริกกามา,านุโยโคทุโขอ,อนาริโย สันฮิโกเอเตเตพิกเวอุโคอัตเตอนุปะคัมมะมัชชิมาปฏิปฏาทาตถาคเนคาถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจากขู่กรณียานาการณีอุปปะสมัยยาอภิญญายะสัมโคทายะอภิสัมมาสัมพุทธาจากขู่กรณียานาการณีอุปปะสมะ อุปสมัยาอภินยญาสมโพธายะ,ายะนิพานายะสังวัตติกัตมาจะสาพิขเวมัชิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักูกการณียนานการณีอุปสมัยาอภินยญาสมโพธายะ,ายะนิพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัฐคิโกมาโคเสยยทีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยักขังโคทาพิคะเวมัชิมาปฏิัาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกกรณียานการณีอุปสมยาอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขหปนะพิกเวทุกขังอริยะสจจังชาติปิทุกขาชลาป,ทาาาป,ทปทิทุกขามารณมปิทุกขังโสกับปะระลิเทวะทุกขโมทะมนุสุปายาสาปิทุกขาอัป,ปิอป,ปิเยหิสัป,ปโยโคทุกโห ปิเยหิวิปโยโคทุกโหยามปิดชังนาละพันติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุธานิขันธาทุกขาอิทังโหปานะพิขเวทุกขะสมุทโยอ,อริยสัจจังยายังตันหา ภิพาทตันหาอิทังโขปนณะพิกเวทุขขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเสะวิคาคะนิโรโทรจาโขปฏินิสสักโขมุติอานารโยอิอท,อะะทังโขปนณะวิกเวทุขขาดนิโรทะมินีปฏิป,ปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอะริโยอะทะคิโกมัคโคเสย่าทีทางสมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิิอทงังทุกขาดิ อริยสัจจติเมพิกเวบุเพอานุสูเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจังปริยัติเมพิกเวบุเพอานุสูเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาธิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันต tamam uh ิเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุทมเมสุจากขุงอุทปาธิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุจากขุงอุทปาธิยานงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโข ทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัมพันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปาหิ นันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิอีทางทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิตังโขปานิถังทุกขนิโรโทอริยสัจจังฉันติ กตัมพันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทบาทิญานังอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอโลโกอุทบาทิตังโผปานิถังทุกขานิโรคานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทบาทิญานังอุทบาทิ อุทัาธิวิชาอุทัาธิอโลโกอุทปปธิอิทังทุกขานิโรคะทามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานุสูเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัาธิญาณังอุทัาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปานิทังทุกขานิโรคะทามินีปฏิปทาอริยสัจจัง คาเวตัมพันติกเมพิคเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทบาทิยานางอุทบาติปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอโลโกอุทบาทิตังโคปานิถังทุกขัง นิโรขธามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานาังอุทปาฏิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาทิยาวกีวัจเบพิกเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวะทังทะ วา,า,าระสารกังยถาปูตังยานัสสันตินังนะสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวหังพิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาลเกสะพะมเกสัตส,สะมะระพัมมะนิยาปัชายะสะเทวะนุสายะ อนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโภปัจจัญญาสิงยะโตจะโเมพิกเวออิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวะทังทะวาทศสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังวิสุวิสุทังอโหสิอะถานัง พิกเวสัทเทวเกโลเกสมาลเกสัพพัมมะเกสมัมนณะพัมมะนิยาปะชายะสะววะัทเทวมนุสายะกุอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ,จยาสิงยานันจะปะณเมทัสนังอุทปาธิอกุปาเวมิมุติ อายะมติมาชาตินันทิธานิบุพะโวติอิทิอิทัพมะโวจะภะคะวะภะคะวาอัตตมนาปัจจวะคิยาภิขุภะคะวาโตภาสิตังอภินันทุงอิมันมิจะปะนะเวยากะระนัสมิงพัญยามานียะสัตมาโต โกธัญ,ญสะวิรชังวีตะมารังธรรมังจักขุงอุทะปาทิยังกิติสมุทะยังสัพพันตังนิโรธมันติปะวะติเตจักพักวะตาธรรมะจักเกภูมาเทวาสัทธะมนุสาเวสูงเอตัมพักวะตาภาราณะสียังอิติปะเน มิคทาเยอ,อนุตรังธรรมจักกังปวติเตตังอัปติวติยังสัมเนนะวาพรมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรม,มุเนวาเกนะจิวาโรกัมมินติคุมมานาังเทวานาังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุง จตุมหาราชิกาเทวนางสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุษาเวสุงตาวติงสานางเทวนางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุษาเวสุงยามานางเทวนางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุษาเวสุง เทวานางสัทธังสุตวานิมมารตีเทวาสัทธามนุษาเวสุงนิมมารตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปารณิมวิตวะสาวตีเทวาสัทธามนุษาเวสุงปารณิมมิตวาสาวตีนางเทวานางสัทธังสุตวาธรรมกายิกาเทวาสัทธามนุษาเวสุง อคัมภะควตาภาราณสียังอิติปะในบิคทายอนุตระอนุตรังธรรมะาจาักกางปวติเตตังอัปะพิกวัติยังมาสมาเนนะวาพรหมณนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรบุนาวาเกจิ สหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัป,ปะมาโนจะโอลาโลโอพาโสโลเกปัตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวนังเทวะมนุษสาวังอัทโขพระควาพะควาอุทานัง